ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการเปลี่ยนจอมือถือ OPPO A เก้า สองศูนย์สองศูนย์ กับ A ห้า สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ทำไมถึงพูดว่า เอ เก้า กับ A ห้า นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ข้างในเหมือนกันหมดยกเว้นน่าจะเปลี่ยนต่างกันอยู่ที่บอร์ดนะ แล้วก็อุปกรณ์พวกกล้องพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าจอใช้จอตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย ดังนั้นการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลย โอเค ขั้นแรกนะครับ เราจะมาทำการถอดฝาหลังก่อน ตัวนี้เป็นฝาหลังแบบสองชั้นนะครับ ฝาหลังแบบสองชั้น ก็ขั้นแรกเลยเอาไดร์เป่าผมนะ หรืออุปกรณ์ที่เป่าออกมาเป็นความร้อนนะ อาจจะใช้โบร้อนก็ได้นะครับ แต่อย่าปรับไฟแรงจนเกินไปนะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ฝาหลังบิดงอนะครับ ก็เป่าบริเวณที่เป็นขอบนะ เพื่อเพื่อทำให้กาวที่มันติดอยู่เนี่ยอ่อนตัวลง โอเค จากนั้นก็ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ จิกบริเวณเข้าด้านข้างแบบนี้ ค่อยๆเลาะไปนะครับ ระวังสแกนลายนิ้วมือนะครับ มันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือ อาจจะทำให้สายแพรขาดได้นะ ดังนั้นในการทำเนี่ยต้องระวังนะครับ เอาปลายคัตเตอร์เข้าไปแค่นิดเดียวนะครับ เลาะเลาะขอบมัน อ่า แล้วก็ค่อยๆเลาะไปให้รอบนะครับ แบบนี้เลย ถ้าในที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ช่องสอนonline มาเยอะนะนะครับ หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ลองเลื่อนดูเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมมือถือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนจอนะครับ แก้ปัญหาทุกอย่างนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แม้กระทั่งรถยนต์ก็มีนะครับ ในนั้น โอเค หลังจากเราเลาะบริเวณขอบจนรอบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการงัดฝาหลังขึ้น ก็ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ เนี่ยค่อยๆ เพราะว่าฝาหลังของรุ่นนี้มันจะมีกาวที่เป็นกาวเหนียวๆอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ เนี่ยเราก็ใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้ โอเค การทำตัวนี้ต้องใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อนนะ ไม่งั้นอาจจะทำให้อย่างอื่นพังไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดคือสายแพรนะครับ สายแพรสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไปโดนเนี่ยอาจจะทำให้สายแพรขาด ถามว่าสายแพรขาดนี่เครื่องพังไหม มันจะทำให้สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ อ่า ก็คือสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าเครื่องไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ามันจะสแกนลายนิ้วมือไม่ได้อีก เนี่ยค่อยๆงัดขึ้นแบบนี้ จะถอดยากอยู่เนาะ ก็ใช้เวลาครับ โอเคเนี่ยครับ ออกเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายแพรที่ผมว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงเนี่ยครับ สายแพรสแกนลายนิ้วมือเห็นไหม อ่า ถ้าเราไปดันไปโดนสายเนี่ย ถ้าทำให้สายขาดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวครอบนะครับ ตัวครอบบริเวณสายแพรที่ติดกับบอร์ดเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่ง จากนั้นก็เอาตัวครอบตัวนี้ขึ้นมา นะครับมันจะเป็นตัวครอบเล็กๆนะครับตัวนี้นะ มันจะปิดตัวสแกนไลท์ก็งัดสแกนขึ้นแบบนี้ครับเสร็จแล้ว อ่าอันนี้ก็คือการถอดฝาหลังนะครับของพวก A เก้า สองศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ A ห้า นะ นะครับ จอรุ่นนี้นะครับ A เก้า สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยใส่ A ห้า สองศูนย์สองศูนย์ ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง OPPO A สามหนึ่ง นะใช้จอตัวนี้ด้วยนะครับจอตัวเดียวกันเลย แต่ว่า A สามหนึ่ง นี่จะ ด้านหลังนี่คนละแบบเลยนะ นะครับ โอเคจากนั้นเราก็คลายน็อต ที่ตัวเครื่องรอบทั้งหมดเลยนะครับเอาออกทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเอาฝาหลังตัวชั้นในออกนะครับทีนี้ น็อตก็ประมาณเกือบน่าจะสิบกว่าตัวมั้งนะครับทั้งหมดเลยนะครับด้านบนด้านล่าง ดูดีๆนะครับเพราะว่าหัวน็อตมันบางตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งหน้าที่เขาเอาเทป เทปกาวติดไว้นะครับก็คือเราอาจจะดูไม่ชัดนะ ก็คือเป็นกาวประกันนะพูดง่ายๆนะครับ โอเค นะครับต้องดูให้หมด นะครับถ้าขันออกไม่หมดนี่อาจจะทำให้งัดไม่ออกอ่ะทีนี้เราก็เอา ถาดซิมออกครับ จากนั้นใช้เล็บจิกบริเวณข้างช่องถาดซิมนะครับเลาะเลยทีนี้ ถ้าดูน็อตครบแล้วนะนะครับเนี่ยค่อยๆงัดออกนะก็ออกไม่ยากนะครับ โอเคทีนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนเนี่ยนะครับท่านต้องถอดสายแพรออกสายแพรแบตนะไม่งั้นอาจจะทำให้ เกิดการช็อตนะครับ ก็คือเราถอดเพื่อให้มันปิดอะปิดสนิทนะครับ โอเคจากนั้นเราจะเอาจอตัวใหม่มา test ก่อนนะครับ ก็คือเราจะ test ดูว่าจอที่เราสั่งมาเนี่ยมัน การทำงานสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ จอนี่มันจะมีประกัน test นะดังนั้นในการที่ท่านจะเปลี่ยนเนี่ยท่านจะต้องทำการทดสอบจอก่อนนะครับห้ามไปลอกสติกเกอร์อะไรออกทั้งหมดนะครับ แค่เอาสายแพรไปใส่ที่บอร์ดแล้วก็ลองเปิดทดสอบดูเลยนะครับลองสัมผัสดูดูสีดูการ touch screen ว่าโอเคไหมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้ว เปิดแล้วก็เอาเล็บไปจิกบริเวณปุ่มสวิตช์นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาลองลองทดสอบดูนะครับปรับแสงดูนะครับ ลองทดสอบการกด นะครับการพิมพ์นะครับ ว่าตัวจอเนี่ยมันทัชสกรีนโอเคไหม หลังจากที่เราทดสอบแล้วพบว่าการทำงานของจอเนี่ยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนครับทีนี้ แต่ถ้าท่านทดสอบแล้วมีปัญหาท่านก็ส่งเคลมนะครับส่งเปลี่ยนตัวใหม่นะ นะครับ อ่าโอเค เพราะว่าจอนี้มันมาจากหลายแหล่งเนาะนะครับ บางท่านถามว่าผมสั่งจอมาจากไหนของผมจะสั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ท่านนี่บางท่านก็สั่งมาจาก Lazada พวกนี้ Lazada จะถูกหน่อยนะครับแต่คุณภาพจะต่ำนะ นะครับดังนั้นก็เวลาสั่งก็พยายามดู นะครับร้านที่เขา มีคนสั่งเยอะๆนะครับแล้วก็ดูรีวิวนะครับ อ่าแต่ราคามันก็สมกับจอพูดง่ายๆถ้าถูกนะครับ คุณภาพก็ต่ำ นะครับ ยิ่งราคาต่ำนะครับ คิว ซี ก็น้อย นะครับ การทำงานก็น้อยอ่าก็คือเขาจะแบ่งเกรดออกครับ แบ่งเกรดการจำหน่ายนะ ถ้ามัน ถูกก็คือเกรดมันต่ำนะครับ การทัชสกรีนการสัมผัสอาจจะยากอะไรประมาณนี้สีของจออาจจะไม่สดประมาณนี้ นะ แต่ว่าหลายท่านก็ชอบของถูกใช่ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ละคนนะครับ โอเค หลังจากเรา ทำการทดสอบก็ดึงแบตออกนะครับ ดึงแบตออกเรียบร้อยตอนนี้ อ่ะทีนี้เราจะถอดจอนะครับ งัดจอออกก็เอาไดร์เป่าผมเป่าบริเวณขอบจอครับ เพื่อให้กาวตัวนี้มันอ่อน มันจะได้งัดง่ายๆ ก็ใช้คัตเตอร์นี่แหละครับ อุปกรณ์ ประจำตัวนะครับ งัดขึ้นแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้ ตัวที่ผมใช้ช่วยตัวนี้เป็นใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยหัก อ่า เอามาหักแล้วก็มาเจียขอบนะ เพื่อใช้ในช่วยในการงัด เพราะว่ามันใบเลื่อยเนี่ยมันแข็งครับ คาร์บอนมันสูง อ่า มันทำให้เราสามารถใช้แบบนี้ได้ง่ายๆ ตัวนี้เป็นตัวกรองลำโพงนะ ต้องย้ายมาใส่ตัวใหม่นะครับ เนี่ย เราต้องลอกออกจากตัวจอตัวเดิม แล้วมาติดลงที่ตัว body ของตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ อ่า เวลาประกอบจอใหม่เข้าไปมันก็จะ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านไม่ใส่ตัวนี้นี่ ตรงนี้จะว่างเลยนะ นะครับ บางท่านนี่งัดออกนะครับ ลืมดูประกอบจอใหม่เข้าไปตรงนี้โหว่เลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ใช้ปลายแหนบ จะใช้ปลายแหนบแบบนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆเลาะ หรืออาจจะใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ผมลอง ลองดูแล้วนะครับ ปลายแหนบเนี่ยจะดีเลย มันจะวิ่งไปตามร่องได้ง่ายนะครับ โอเค จากนั้นก็ลงกาวครับ หลังจากทำความสะอาด ต้องทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ห้ามมีคราบหลงเหลืออะไร ไม่งั้นจอจะลงไม่สนิทนะครับ เสร็จแล้วท่านจะเห็นว่าผมใช้กาวเนี่ยกาวผมจะใช้ ที เจ็ดพัน นะครับ เป็นกาวดำนะ คือคุณสมบัติของกาวตัวนี้ถ้าออกจากหลอดแล้วมันจะแห้งเร็วนะครับ ดังนั้นถ้าเราทากาวแล้วก็พยายามนะครับ ดูจุดไหนที่มันเยอะเกินไปก็ออก แบบนี้เก็บกาว แล้วก็ลงกาว อ่าลงจอนะครับ ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นมันจะแห้งก่อนนะครับ โอเค อ่า หลังจากวางจอปุ๊บก็ค่อยๆบีบแบบนี้ ค่อยๆไล่นะครับ อย่ากดแรงนะ ไม่งั้นจอจะไปนะครับ จออาจจะเบิร์นได้ ใช้นิ้วนะครับ รีดนะ รีดขอบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำค่อยนะ ไม่ใช่ทำแรงๆนะครับ วางนิ้วรีดขอบมัน เพื่อให้มันไป สนิทที่สุดนะครับ เนี่ย เหมือนกับเราลูบกาวออกครับ ค่อยๆลูบ แต่ว่าการลูบของเราเนี่ยมันจะรีดขอบกาวไปด้วย ทำให้จอเนี่ยมันมันติดสนิทนะครับ เพราะว่า ตัวกาวเนี่ยเมื่อมันเจออุปกรณ์สองตัวติดกันมันจะเริ่มแห้งเลยนะครับ ตอนนี้ถ้ารีดแบบนี้ถ้างัดจอขึ้นนี่จอพังทันทีนะครับ ตอนนี้ อ่า เพราะว่ามันเหนียวมาก นะครับ แต่ตัวที่เราลูบออกเนี่ยมันจะกลายเป็นขุยเลยครับ จะกลายเป็นขุย แต่ตัวที่มันติดอยู่มันจะแน่นมาก โอเค ทีนี้หลังจากเรารีดได้ที่แล้วก็เอาหนังยางมารัดครับ เพื่อให้กาวมันอยู่ตัว อ่า ก็ใส่สายแพรเข้าไปแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาแบตมาใส่ครับ ใส่คืน อ่า วางแบตลงแล้วก็ใส่แพรแบตซะ จากนั้นเอาหนังยางรัดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีถึงยี่สิบนะ อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วแต่เครื่อง เวลารัดก็ดึงยางให้มันอ่อนก่อนนะครับ เนี่ย โอเค ตัวนี้ผมทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีกว่าๆนะนะครับ เช็คดูแล้วกาวเริ่มแห้งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการประกอบชุดฝาครอบหลังครับทีนี้ เวลาใส่นะครับ ก็วางลงแบบนี้แล้วกดล่างบนนะครับ แล้วค่อยๆไล่ขอบแบบนี้ การทำต้องใช้ความนุ่มนวลนะครับ ผมรีคลิปนะ มันก็เลยดูเหมือนจะเร็วนะนะครับ ปกติจะทำแบบนุ่มๆนะ เพื่อป้องกันไม่ให้จอมันเบิร์นนะครับ บางทีนี่ถ้าสายตัวเสาอากาศหลุดออกจากร่องนี่อาจจะทำให้เวลาเราใส่ฝาครอบแบบนี้ทำให้จอเบิร์นได้นะ ดังนั้นเวลาประกอบต้องดูสายสายแพรไอสายอากาศนะครับ สายอากาศเป็นเส้นดำๆเล็กๆอ่ะ เส้นนั้นนะนะครับ ต้องดูดีๆอย่าให้มันออกจากร่อง โอเค จากนั้นก็ใส่น็อตฝาหลังให้ครบให้ครบทุกตัว แล้วก็ลงกาวแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใส่ฝาฝาหลังชั้นนอกครับทีนี้ อ่า ถ้าเราไม่ทากาวนะครับ มันจะไม่อยู่นะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กาวตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ทาประมาณนี้นะครับ โอเค อ่า จากนั้นก็ใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือครับ ตัวนี้ ก็พยายามใจเย็นนะครับ ในการทำนะครับ โอเค หลังจากใส่ครบก็ใส่ตัวล็อกนะครับ ตัวครอบสายตัวครอบสายแพรตัวนี้ มันจะมีเดือยนะครับ ใส่เดือยเข้าไป แล้วก็วางลง แล้วก็ขันน็อตอัดตัวหนึ่งนะครับไขควงถ้าเราเอาตัวที่เขาแถมมากับจอนี่ ผมดูแล้วน่าจะใช้งานไม่ได้นะนะครับ ถ้าจะซ่อมจริงๆก็หาไขควงที่เขาขายตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทมีขายครับ ก็เอามาขันนะครับ มาไขมาขันนะครับ หลังจากเราลงกาวเสร็จก็วางฝาหลังลงแล้วก็รีดแบบนี้ครับ อ่า รีดเหมือนกับรีดขอบจอเลย นะครับรีดเหมือนกับรีดรีดขอบจอเลยก็ค่อยๆรีดไปนะครับ โอเคก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบจากนั้นนะครับหลังจากเรารีดเสร็จก็เอาหนังยางมารัดครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อีกนะ ตัวนี้รัดเพื่ออะไรรัดเพื่อให้ฝาหลังมันกาวแห้งนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดออกอีกนะดังนั้นก็ต้องรัดไว้แบบนี้อาจจะทิ้งไว้ประมาณสักอีกสิบนาทีนะครับ อ่ะหลังจากที่กาวแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ เอาหนังยางออกนะครับแล้วก็ลองทดสอบดูตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ้าจะติด แผ่นกระจก นะครับฟิล์มกระจกก็แล้วแต่อันนึงทีนี้ ครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ